ไมล์เนี่ยน้อยมากเพียง หกหมื่นสองพัน เท่านั้น ลูกค้า service มาครบๆเลย สวัสดีครับเต็นท์ New Garage นะครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น F สามสิบ สามสองศูนย์ ดี ครับ เครื่องดีเซล ตัวนี้เป็น แอล ซี ไอ นะครับ ใหม่มาก ไมล์เนี่ยน้อยมากเพียง หกหมื่นสองพัน เท่านั้น ลูกค้า service มาครบๆเลย แต่ว่ารถเดิมๆเนี่ยมันไม่พอใจ เดี๋ยวเราจะจัดของแต่งชุดใหญ่ให้เลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มีอะไรบ้าง มีชุด part เอ็ม สาม นะครับ ฝากระโปรงเป็น จี ที เอส นะครับ แล้วก็ช่วงล่างล้อเนี่ยจะเป็นขอบ สิบเก้า นะครับ บี บี เอส อาร์ ไอ ดี นะครับ ยางที่เบิกใหม่เลย ช่วงล่างเนี่ยเป็น Head Drive แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชุดใหญ่เนี่ยเราจะใส่เบรกด้วยนะครับ เบรกเนี่ยใหม่ๆเลยครับ แล้วก็ ท่อ หลังเนี่ยเราจะใช้เป็น Akrapovic นะครับ พวงมาลัยเราจะใส่เป็น Emperor นะครับ ตัว Alcantara แล้วก็ชุด diffuser ชุดคาร์บอนเนี่ยเราจับใส่หมดเลยครับ หางหลัง wing เราก็จับใส่นะครับ
Okay.
ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะจับใส่เนี่ย พอ complete เสร็จเรียบร้อยอ่ะเรามาถ่ายกันอีกรอบหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ New Garage ครับ
G to the D, motherfucker. Who am I? 내가 서울이다, motherfucker. 바닥은 옷은 넘어 I still be on the come up.